บูมหมดเวลายัง หมดแล้วเหรอเราต่อได้กี่นาทีถามท่านผู้จัดนะฮะ ได้เพลงเดียวเลยเหรอ อ๋อหนึ่ง อ๋อเรามีเรื่องสถานที่เสียงดังใช่ไหมแสดงว่าเพลงสุดท้ายเราต้องถูกคัดเลือกมาอย่างดีนะครับเอาเพลงอะไรครับ 1% นะ 1% มีใครให้มากกว่านี้ 2% มีไหมฮะ คลั่งเหรอ เอางี้เราซาวเสียงคนดูนะ100 ล้านวิวนะ ใครถ้าผมพูดชื่อเพลงตรงนี้แล้วคนเสียงกรี๊ดดังสุดนี่แสดงว่าเอาเพลงนั้นนะ เริ่มที่เพลงแรกนะครับ จักรยานสีแดงครับ คุณโหพิเศษเหรอครับ 1% 100 ล้านวิว เอาอีกเพลงนะคลั่ง พีทครับ ถ้าเป็นใจผมนะผมว่าจักรยานสีแดงแน่นอน
มันอยู่ในช้อยได้ไงครับ
เมื่อกี้อะไรดังสุด
เมื่อกี้อะครับ
เราเล่น3เพลงแล้วแบบรวดๆเหมือนตอนเด็กๆไปเล่นห้องซ้อมอ่ะแบบเฮ้ยเหลือเพลงเดียวครับน้อง ยาว ยาว โลกที่มีเธอรอฟังคำนั้น รักกระโดดกำแพง ทุกคนครับโลกนี้มี Spotify อยู่นะครับ 1% ก่อนแล้วเราเข้า but you don't have to like push the track นะเพราะเราจะออร์แกนิกมาก เป็นจักรยานขี่เองโทษ ฉันคิดถึงเธอจะไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร เมื่อความเป็นจริงนั้นบังคับให้ฉันไม่อาจโทรไป ทำได้แค่เขียนเพลง เพื่อปลอบให้ตัวเองทนไว้ เขียนยากอยู่นิดนึง ต้องคอยมาตัดคำว่าคิดถึงเธอออกไปท่อนฮุกเลย3 4ที่เธอรักที่เธอได้รู้ที่เธอได้เห็น มันแค่1%ที่มาจากใจฉันเพราะที่เหลือมันคือความรักที่มากกว่าเพียงกัน ไม่มีวันที่จะบอกไปขอ แค่เราได้คุยกันอย่างนี้ ให้99ส่วนความรักที่มีปล่อยให้ฉันกลืนมันไว้ข้างใน เป็นจักรยานขี่เอง100 ล้านวิวมา one two three four We gonna go organic man แล้วกูจะจบยังไงวะ อ้าว ต้องมองท้องฟ้าสักเท่าไรมองทะเลถึงเมื่อไรมองดวงดาวกี่หมื่นกี่ล้านดวงดาวเพื่อทำใจกี่พระอาทิตย์ที่ต้องดูก็ยังไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยล้านวิวจึงจะลบภาพเธอให้หมดจากใจอีกกี่พันท้องฟ้าอีกกี่พันภูเขาอีกกี่หมื่นกี่ล้านดวงดาวเพื่อทำใจ ดวงอาทิตย์จะไม่ทำให้คิดถึงเธอลบภาพเธอให้หมดจากใจ ในแววตาที่เธอมองดูมีความจริงอะไรฉันเองก็รู้ว่ามันลึกซึ้งและมีค่า แต่ว่ามีบางคำที่เธอลืมไปทำให้ภายในใจฉันมีปัญหาก็ไม่แน่ใจเก็บไว้ข้างในตลอดทุกคำ รู้หรือเปล่า ความเพียงได้ยิน คงบินได้ถึงดวงดาวเธอให้ฉันโชคดีอย่างนั้นได้หรือไม่ ให้ฉันรู้สัก ครั้ง คงที่ยังเก็บมันไว้ข้างใน บอกได้ไหม แค่เพียงเบาๆเมื่อรักกันเท่านั้นฉันคงสุขหัวใจ One, two, 1, 2, 3, go! อะไรเป็นของเธอก็กลายเป็นอะไรของฉันเมื่อเราตั้งเทสีผสมละลายเข้าด้วยกันโลกของฉันและเธอก็สดใสกว้างใหญ่ขึ้นกว่าวัน นั้นเมื่อสีทั้งสองผสมกันเมื่อนั้นมันก็จะเป็นสีของอะไรเป็นของเธอก็กลายเป็นอะไรของฉันเมื่อเราตั้งเทสีผสมละลายเข้าด้วยกันโลกของฉันและเธอก็สดใสกว้างใหญ่ขึ้นกว่าวัน นั้นเมื่อสีทั้งสองผสมกันเมื่อนั้นมันก็ จะเป็นสีของเรา สีใดเล่าในโลกไม่เท่าสีเขียวของช้างครับทุกคน ทฤษฎีสีเขียว เขียวอำพัน ขอบคุณมากที่มาวันนี้นะครับ ผมบอกเลยคำเดียวนะครับ ว่า เป็นจักรยาน เอาอีกจริงเหรอบูม ท่านผู้จัดครับ อะไรนะ ทุกคนนี่คือลานเบียร์นะ ต้องจบแล้วใช่ไหม ได้เพลงเหรอไปเรื่อยๆถึงเที่ยงคืนนะถ้าเราเริ่มแล้วเขาจะได้ใจ เป็นจักรยานขี่เองไม่มีใคร ฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันเนี่ยแต่ที่จะร้องเพลงตัวเองนะก็เสียเวลาอะไรแบบนี้เพลงสุดท้ายจริงๆมา คลั่ง โลกที่มีเธอมีใครให้เพลงที่มันแมสกว่านี้หน่อยไหมฮะ ลิซ่าว่าไง วิญญาณเลยเหรอ เพราะว่าฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกหลอนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมายทุกคนโฮโฮ ให้ฉันนั้นเป็นวิญญาณ ที่หลุดพ้นพอ ประมาณ อ้าวแล้วจบอย่างนี้เลยจบเศร้าเลยนะ บ้านเล็กเลยเหรอ ไม่ได้ป่ะ นี่ไงเสียเวลาแบบนี้แหละเรา ท่านผู้จัด มันเป็นความต้องการท่านผู้ชมผมขอเพลงเดียวแล้วผมไปแล้ว ซึ่งเพลงที่ผมจะร้องก็คือ อมพระมาพูดเชิญครับผม อะไรวะ มีเพลงที่จบแบบสวยงามป่ะไหวเหรอไหวหน่อย ไหวอะร้องเพลงอะไรอะ
ไม่ได้เป็นอะไรแบบ
ชาวนากับงูเห่า one two three four ถ้าเธอยังอยากอยู่กับฉันจริงๆยัง ยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงแค่เวลาหน่อยได้ไหมอยากเล่านิทานให้ฟังทุกคน ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอาไปเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไรทุกคนชูมือ คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายต้องคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจแต่เสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู ขอเพลงไม่ให้เกียรติมือกลองอเมริกาหมดเลยนะ แล้วมันก็เสือกตีได้อีกนะเนี่ย สุดท้ายละสุดท้ายละ พีคเลือกแล้วกันจะได้จบอย่างสวยงามอะไรนะครับ
อะไรดีครับ
อะไรนะ โอ้โหคุณ มาจากไหนวะเนี่ย เพลงลึกมากเลยนะฮะ บ้านเล็กเหรอคุณเลือกเลยบ้านเล็กแล้วเข้าเพลงแล้วจบเลยแล้วกลับบ้านเลย ความกดดันทั้งหมดเมื่อกี้จบที่ทฤษฎีเมื่อกี้สวยมากแล้วนะ เขากอดอกแบบมึงเลิกได้แล้ว
เพลงพี่เหรอ
ใช่เพลงผมเพลงผมคุณเปิด Spotify ก็ได้เพลงอะไรที่ฮิต Neverland นี่ความกดดันเดี๋ยวจะจบด้วยชินจังกันเลยแล้ว ระหว่างนี้ก็ร้อง